เรื่องเด่นประเด็นดังร่วมขับเคลื่อนตรังให้ดังกว่าเดิม นายทรงกรดสว่างวงรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง ณ หอประชุมโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยตรัง อำเภอเมืองตรัง นายสกุลดำรงเกียรติกุลปลัดจังหวัดตรังเป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าเพื่อร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 โดยมีข้าราชการทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจิตอาสา 904 และจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วม นายสกุลดำรงเกียรติกุลปลัดจังหวัดตรังเป็นประธานพิธีสวดพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี 2566 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจองค์กรเอกชนจิตอาสาพระราชทานนักเรียนนักศึกษาและประชาชนเข้าร่วมพิธีณวัดนิโครธาราม นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการชุมชนพัฒนาศักยภาพผู้บริหารโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยมีนายทรงกรดสว่างวงรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตรังร่วมเป็นเกียรติและกล่าวต้อนรับท่ามกลางบรรยากาศผู้เข้าร่วมประชุมกว่า 300 คนณห้องนคราแกรนด์บอลรูมโรงแรมเรือรัศดา นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานถวายผ้ากฐินสามัคคีณวัดประสิทธิชัยอำเภอเมืองตรังในโอกาสนี้นายทรงกรดสว่างวงรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตรังร่วมให้การต้อนรับ นายกองเอกทรงกรดสว่างวงรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังรองผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดปฏิบัติการคิกออฟตามนโยบายการจัดระเบียบสังคมและปราบปรามผู้มีอิทธิพลจังหวัดตรังณกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดตรังที่ 1 อำเภอเมืองตรัง นายทรงกรดสว่างวงรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนเอสโคลารุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 11 ประจำปี 2566 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณโรงพละศึกษา 4,000 ที่นั่งสนามกีฬาเทศบาลนครตรัง 2 ทุ่มแจ้ง นายทรงกรดสว่างวงรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบการลักลอบดูดทรายทั้ง4แห่งในอำเภอวังวิเศษ นายทรงกรดสว่างวงรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีรับมอบสนามฟุตบอลหญ้าเทียมจากกลุ่มบริษัท King Power ให้แก่โรงเรียนบ้านบาตูปูเตะตามโครงการ King Power Thai Power พลังคนไทยพร้อมกล่าวขอบคุณทางกลุ่มบริษัท King Power ณโรงเรียนบ้านบาตูปูเตะตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตัง นายกองเอกทรงกรดสว่างวงรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังรองผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมตามโครงการเสริมสร้างความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแก่นักท่องเที่ยวจังหวัดตรังประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดตรังที่1นายทรงกรดสว่างวงรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนครั้งที่ 27 ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ หอประชุมโรงเรียนวิเชียรมาตุ นายทรงกรดสว่างวงรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานมอบบ้านตามโครงการบ้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ให้แก่นายชัยยศกิมห้องณบ้านเลขที่ 115/2 หมู่ที่ 6 ตำบลนาโต๊ะหมิงอำเภอเมืองตรังจากนั้นเวลา 15 นาฬิการองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่กลุ่มเปราะบางในพื้นที่บ้านตระหมู่ที่ 2 ตำบลปะเหลียนอำเภอปะเหลียนและลงพื้นที่ติดตามโครงการศูนย์เรียนรู้โครงการต่อยอดฝายคลองลิพังอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลลิพังอำเภอปะเหลียน นายทรงกรดสว่างวงรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์ความปลอดภัยทางถนนภายใต้หัวข้อยานพาหนะทุกคันหยุดตรงทางม้าลายคนเดินเท้าใช้ทางม้าลายและทางข้ามทุกครั้งโดยมีส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนอำเภอกันตังรวมถึงนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากณโรงเรียนวิเศษการถนนป่าไม้วังบุญอำเภอกันตัง นายทรงกรดสว่างวงรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองเก่าอันดามันมาแต่ตรังภายใต้โครงการยกระดับและพัฒนาด้านการท่องเที่ยวคุณภาพสูงฝั่งอันดามันมุ่งสร้างโอกาสและกระตุ้นเศรษฐกิจย่านเมืองเก่าตรังณมูลนิธิกุศลสถานตรังถนนพัทลุงอำเภอเมืองตรัง นายทรงกรดสว่างวงรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเข้ารับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 กลุ่มจังหวัดภาคใต้การจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดระดับประเทศประจำปี 2566 โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานมอบณตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลกรุงเทพมหานคร นายทรงกรดสว่างวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานเปิดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2566 โดยมีดรสัญญาศรีวิเชียรนายกเทศมนตรีนครตรังกล่าวรายงาน ภายใต้แนวคิด ท้องถิ่นใส่ใจสืบสานประเพณีไทยห่วงใยสิ่งแวดล้อม ณ เวทีสวนสาธารณะสระกระพังสุรินทร์อำเภอเมืองตรัง